หลากเรื่องดีต่อใจในโตเกียวโอลิมปิก นักว่ายน้ำตุนิเซียตีตื้นจากที่โหล่โผล่เหรียญทอง อาเมด อัฟนาอุย นักว่ายน้ำวัย สิบแปด ปีจากเลนที่ แปด ว่ายเข้ามาแตะขอบสระเป็นรายแรก และคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ เหรียญรางวัลของเด็ก สิบสาม เด็กวัย สิบสาม ที่มีผลงานโดดเด่นมาจากประเทศเจ้าภาพ อายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น คือ โมมิจิ นิชิยะ ที่คว้าเหรียญทองไปด้วยการเอาชนะเด็กอายุ สิบสาม ปีจากบราซิล ที่ได้เหรียญเงินอย่าง เรสซา เลอัล ของบราซิล นักกีฬากลับมาสู้กับประเทศที่เคยคว้าเหรียญรางวัลให้ในริโอเกมส์ คีเมีย อาลีซาเดห์ กลายเป็นสตรีที่สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการเทควันโดอิหร่าน ด้วยการคว้าเหรียญในโอลิมปิกเหรียญแรกในโอลิมปิกที่กรุงริโอเดจาเนโร ทว่าในโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวครั้งนี้ เธอเข้าร่วมทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัย และชนะตัวแทนจากอิหร่าน สองพี่น้องได้เหรียญทองกีฬาเดียวกันในวันเดียวกัน ฮิฟูมิและยูตะอาเบะ สองพี่น้องนักกีฬายูโด สร้างประวัติศาสตร์ต่างคนต่างได้เหรียญทองมาครองทั้งคู่ กลายเป็นพี่น้องคู่แรกที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิกในวันเดียวกัน เหรียญประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์และเบอร์มิวดา ไฮดีลีน ดิอาซ สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองยกน้ำหนักแรก ซึ่งเป็นเหรียญทองแรกของฟิลิปปินส์ที่เคยได้ในโอลิมปิกด้วย เช่นเดียวกับฟลอรา ดัฟฟี่ นักไตรกีฬาจากเบอร์มิวดา ที่คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับประเทศของเธอ และเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ฟังเพลงชาติเบอร์มิวดาในกีฬาโอลิมปิก